เอาละครับเพื่อนๆเหรียญรุ่นนี้นะครับผมมีประวัติการสร้างมาเพิ่มให้นะครับก็คือเหรียญรุ่นนี้นะครับปลุกเสกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผมเป็นเหรียญ ตะอ่า กู้ชาตินะครับของสมเด็จพระนเรศวรนะครับด้านหลังก็จะเป็นพระเอกาทศรสนะครับสังเกตนะครับเพื่อนๆว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีการต่อโค้ดด้านหน้านะครับทุกเหรียญนะครับจะต่อโค้ดไว้ด้านหน้าทุกเหรียญเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับต่อโค้ดอย่างนี้ครับโค้ดอย.นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับผมคมชัดนะครับ จะเป็นเหรียญทองแดงผิวไฟนะครับเพื่อนๆแล้วก็พิธีพุทธาภิเษกนั้นเป็นพิธีใหญ่นะครับ เกจิหนึ่งในนั้นที่เป็นผู้ปลุกเสกเหรียญที่ระลึกรุ่นนี้นะครับก็คือหลวงพ่อตี๋นะครับผมวัดหลวงราชาวาสนะครับชัยนาทนะครับเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับของชัยนาทอีกรูปหนึ่งเลยนะครับผมณตอนนี้เลยนะครับ และเหรียญรุ่นนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีการเช่าหากันอย่าง คึกคักนะครับในกลุ่มของหลวงปู่ตี๋นะครับผม อ่าก็จะต้องอย่างอันดับแรกๆนะครับเพื่อนๆเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นการเช่าหากันอยู่หลักร้อยต้นๆนะครับ เป็นเหรียญพิธีหมู่นะครับ แล้วก็ บ้างบ้างก็ว่าหลวงปู่ตี๋ท่านปลุกเสกเดี่ยวด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับลักษณะการแกะแบบพิมพ์นั้นเป็นแบบบล็อกกระสาบนะครับผมนะครับการปั๊มจากบล็อกกระสาบความสวยงามนี่ไม่ต้องห่วงเพื่อนๆดูตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ผิวพรรณของพระที่สวยระดับนี้นะเพื่อนๆนั่นคือถูกเก็บไว้ในสภาพที่ดีในระดับหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ผิวไฟต่างๆความคมชัดพื้นเหรียญกระแสเหรียญต่างๆเนี่ยความคมชัดระดับนี้นะคือการเก็บรักษาพระในในรูปแบบที่ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะครับถึงทำให้พระรุ่นนี้นะครับหรือเหรียญรุ่นนี้นั้นยังคงความสวยงามอยู่นะครับ สภาพเหรียญแต่ละเหรียญนั้นไม่ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆอยู่ที่การเก็บรักษานะครับอย่างเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆผิวพรรณสวยนะครับ ผิวพรรณสวยไม่แพ้เหรียญแรกเลยแต่ว่าจะมีรอยกระทบตรงนี้นะครับเห็นไหมครับด้านบนนี้นะครับเนี่ยเกิดจากการเก็บ หรือการกระทบกันนะครับของเหรียญนะครับทำให้มีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ความสวยงามของผิวพรรณนั้นมาในระดับเดียวกันนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเพื่อนๆ ตัวตัดด้านข้างนะครับตัวตัดด้านข้างก็จะเป็นสไตล์บล็อกกระสาบนะครับ นี่นะครับตัวตัดด้านข้างเขาเห็นไหมครับชัดเจนนะครับจะเป็นแบบตัดฉีกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมวางเหรียญใน ตำแหน่งเดียวกันปุ๊บนะครับแล้วเรามาดูว่าตัวตัดเนี่ยจะตรงกันไหมนะครับเพื่อนๆ <coughs> อ่ะตัวตัดนะครับ ปั๊บเห็นไหมครับอยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ อยู่ในระนาบเดียวกันเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมีเส้นบังคับพิมพ์เหมือนกันชัดเจนนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ ความสวยงามของการแกะพิมพ์นั้นก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าบล็อกกระสาบคือแกะพิมพ์ได้สวยงามมากนะครับอย่างเหรียญรุ่นนี้นะครับสวยทั้งสองเหรียญนะครับผิวพรรณหรือว่าร่องรอยนั้นอาจจะต่างกันอยู่ที่การเก็บรักษานะครับแต่เหรียญรุ่นนี้ผมต้องบอกเลยว่าเป็นเหรียญนิยมอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับของหลวงปู่ตี๋นะครับ